สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้มาพ้อกับช่อง Benja Channel อีกแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้พามาเข้าสวนตัดกะเพรา มาเบิ่งกันว่าสิได้หลายบ่ เริ่มสิเป็นดอกแล้ว เก็บข้างนอกก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้อากาศครึ้มๆ ย้านฝนตก อันนี้คือกะเพราเด้อจ้ะ อยู่ข้างนอกเนาะ ไป เริ่มลงมือกันเลย ย้านฝนตก บัดนี้ก็จะมาเก็บซุกินี่พี่น้องเอ๋ย เว้นไว้แค่มื้อสองมื้อ นี่จ้ะ จะเก็บไปทั้งสองลูกเลยเนาะ มื้อนี้บ่ไหวละ ปล่อยไว้แฮ่งจะใหญ่ไปเรื่อย กินบ่ทัน กินบ่เบิดจักเทื่อ ตัดไปเลย เบิ่งแหน่พู้นน่ะ แต่ละลูก ยาวส่ำมื้อนั้นเลยจ้ะ ศอกหนึ่งเนาะ อันนี้คือหญ้าที่เราเอามาคลุมไว้ ลูกที่สอง เดี๋ยวจะเอาไปให้ยายปลูกอยู่เมืองไทยอยู่เนาะ เม็ด นี่ สองลูก เหลือเฟือ บัดนี้ก็จะเก็บถั่วก่อนเด้อจ้ะ ไปใส่ผัดกะเพราเนาะ ก็หน่วยบ่ทันได้ใหญ่ดอก แต่ก็จะเอาไปใส่ผัดกะเพราก่อน ถั่วฝรั่ง ทางนอกจะหลายเนาะจ้ะ หลายสีเลย สีเขียว สีเหลือง อื นี่จ้ะ นี่ เอาไปบ่หลาย ลูกบ่ทันได้ใหญ่ปานใดจ้ะ ทยอย นี่สองลูกเก็บได้ไปเลยเนาะ พอแล้วจ้ะ เอาไปซอยใส่ผัดกะเพราเนาะ นี่ก็จะเป็นพริก เริ่มใหญ่แล้วจ้ะลูก พู้นละ แตงก็ใหญ่แล้ว โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ พริกนะจ๊ะ อันนี้พริกช่อ อันนี้จะเป็นพริกชี้ฟ้า อันนี้ก็พริกช่อจ้ะ อืม กะเพรา เก็บไปนำ ก่อนจะไปเก็บในบ้านผัก เอาข้างนอกนี่ก่อน มันจะแตง ผ่านไปแค่มื้อเดียว อืม พู้นน่ะ หน่วยใหญ่คัก เบิ่งหนามเขาโลดพู้นน่ะ เอ้ยจ้ะหน่วยหนึ่ง จะบ่ทันได้เก็บเนาะ เอาไว้อีกก่อนมื้อหนึ่ง เมื่อวานนี้ถอนหญ้าแล้วจ้ะ สองแถวนี่ เสร็จเรียบร้อย เพราะว่าหญ้าหลาย ทางนี้จะบ่ทันได้ถอน ก็อีกฝั่งนี้จ้ะ นี่ก็บ่ทันได้ถอน สิเป็นต้นบัวหิมะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟักทอง มาฮอดพี้เลย มันจะเป็นฟักทองน้อย เพิ่งบานมื้อนี้ เพิ่งจ้ะ นี่เนาะ ลูกเขา ฟักทองตัวเมีย ส่วนตัวผู้จะเป็นก้านยาวๆเนาะ ไป มะเขือเทศก็เริ่มแดงแล้วจ้ะ อันนี้คือต้นปาปริก้า แฟนซื้อมา นี่เลย เริ่มเป็นหมากแล้ว อันก็จะเป็นพริกคือกันจ้ะ แปลงพริก ปลูกผสมผสานกันไปพี่น้องเอ๋ย เทิงถั่วเทิง โอ้ ปลูกผักขี่คอกัน เนี่ยพริก ต้นบ่ค่อยสูงปานใด แล้วก็จะสูงอีกก็บ่รู้ เพราะว่ายังบ่หมดหน้าร้อนเนาะจ้ะ เหลือฮ้อนอีกอยู่ โคลราบีก็กินบ่ทัน อันนี้ก็จะเป็นพริกช่อสีขาว พู้นล่ะ อันนี้คือเก็บให้ไก่อย่างเดียวจ้ะ อันนี้คือขะแหนงบักเขือเทศเอามาปลูกเมื่อวานนี้ มะเขือเทศก็แดงแล้วจ้า เริ่มแดงแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วพุ่มของฝรั่ง เป็นหมากแล้วจ้ะ คันหมากนี่ก็คือจะเก็บแช่แข็งเนาะ น้ำมดป่าบักพริก อื้อ น่ะ เดี๋ยวจะหาไม้มาค้ำเนาะ เนี่ย บักพริกต้นเตี้ย ย้ายมาปลูก ไป ไปเบิ่งทางในกัน ทางในบ้านผัก ไปเบิ่งต้นกะเพราก่อนเนาะ นี่จ้ะมะเขือเทศ หน่วยใหญ่ขนาดพันธุ์นี่ อุ้ย ถ้าเบิ่งกันจ้ะ ไป ไปละเข้าไปในบ้านผัก นี่จ้ะกะเพราในบ้านผัก เป็นดอกแล้ว นี่ พู้น ส่วนต้นแตงก็อวสานจ้ะ มะระสิเลื้อยเข้าไปแทนต้นแตงเนาะ เมื่อวานก็ขุดมะระเข้ามาต้นหนึ่ง เอามาปลูกแทนต้นแตง มาจ้ะ เก็บกะเพรากัน มื้อนี้ก็จะเก็บไปเบิดเด้อจ้ะ ให้เขาแตกพุ่ม ในบ้านผักนี่จะได้กินโดนอยู่เนาะ อืม หอมพี่น้องเอ๋ย กะเพราใบใหญ่เนาะ บ่แม่นกะเพราน้อย ก็ย้านผึ้งอยู่นี่เข้ามาในบ้านผัก ผึ้งหลายหลาย ตัดไปเลย จ้ะ หอมหอมไปผัดกะเพรา เหลือก็จะแช่แข็งนะจ๊ะ แช่แข็งไว้ ถนอมอาหารไว้กินช่วงหน้าหนาว มักกินผัดกะเพราอยู่แล้ว หอมหอมจ้ะ หอมหอม มาเด้อ มาเก็บกะเพรานำกัน เก็บเสร็จแล้วนะจ๊ะพี่น้อง นี่ได้หนึ่งกะละมัง มันนี่ก็จะไปผัดกะเพราละจ้า ผัดกะเพราแล้วก็ไข่ดาวจักสองหน่วยเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแรง โชคดีมีชัยหมดทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ